ครับเบี้ยวาเนี่ย ถ้าเป็นคู่แบบนี้ มีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นนะครับ ผมยินดีรับซื้ออยู่คู่ละ 2,000 บาทนะครับ สวัสดี FC นะครับวันนี้ผมจะไปรับของที่คิวรถตู้สบายย้อยนะครับพอดี FC ส่งมาทางสงขลานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าใน EP ของเรานะครับ จะมาอธิบายเกี่ยวกับเหรียญชวาตระกูลยาซีนหรือว่าเบี้ยวามีทั้งหมดกี่เนื้อ เหรียญชวาตระกูลยาซีนหรือว่าเหรียญเบี้ยวานะครับ โดยทั่วๆไปจะมีอยู่ทั้งหมด 4-5 เนื้อนะครับ เนื้อที่หนึ่งก็จะเป็นเนื้อดีบุกนะครับ หรือว่าเนื้อตะกั่วดำนะครับ หน้าตาก็จะออกดำๆแบบนี้นะครับ เนื้อที่สองก็จะเป็นเนื้อนิกเกิล นะครับ เนื้อนิกเกิลหรือว่าเหรียญ เนื้อโลหะผสมนั่นเองนะครับ จะออกขาวๆอย่างนี้ อย่าไปสลับกับเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวจะมีบอกให้นะครับ เนื้อที่สามก็จะเป็นเนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าออกเหลืองๆนะฮะ ทองเหลืองก็จะออกเหลืองๆนะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญที่เราเจอทั่วๆไปนะครับ จะเจอเยอะที่สุดนะครับ ของผมก็มีเกือบ100เหรียญนะครับ ยังหาง่ายอยู่นะครับ เนื้อที่สี่ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินก็จะออกขาวๆ ถ้ามัน เก็บไว้นานๆ เก็บไว้ดีก็จะออกเหลืองๆดำๆอย่างนี้นะฮะ ก็ปล่อยไว้แบบนี้ดีแล้วนะครับ เพราะว่า มัน เสน่ห์ดีฮะ พยายามอย่าขัดอย่าล้างเดี๋ยวราคาตกนะครับ เนื้อที่สี่ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ อย่าไปสลับกับ พวกเนื้อนิกเกิลนะครับเนี่ย เหรียญขวานิกเกิล เหรียญซ้ายเป็นเนื้อเงินนะครับ สองเหรียญนี้ราคาต่างกันลิบลิ่วเลยนะครับ ส่วนวิธีการดูอะไรยังไงเดี๋ยวมีบอกใน EP อื่นนะครับเนื้อที่5ก็จะเป็นเนื้อชินนะครับเดี๋ยวจะมีรูปขึ้นมานะครับ เนื้อชินหายากหน่อยนะครับ
เนี่ยนะครับรถมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารับของกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะพัสดุกันนะครับที่ FC จากสงขลานะครับส่งมาทางคิวรถตู้นะครับ ส่งมาเป็นเบี้ยวาแบบนี้นะครับเบี้ยวาเนี่ย ถ้าเป็นคู่แบบนี้ มีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นนะครับผมยินดีรับซื้ออยู่คู่ละ 2,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเฉพาะตัวเมียแบบนี้ ส่วนใหญ่จะเจอตัวเมียแบบนี้เหรียญละ500 บาทแต่ถ้าเป็นตัวผู้ เหรียญละ 1,500 บาทถ้าเป็นคู่ก็ 2,000 บาทเพราะอะไรราคาต่างกันครับ ตัวเมียราคา500เพราะเหมือนกับคล้ายๆว่าถ้ารองเท้าข้างเดียวก็500 บาทแต่ถ้าเป็นคู่อย่างนี้ 2,000 บาทราคาก็ต่างกันเยอะเลยนะครับ มีเท่าไหร่เราก็รับนะครับขอฝากอย่างเดียวนะครับใครที่จะขายร้านผมเนี่ย อย่าไปโอนให้เขาก่อนนะครับต้องได้รับเงินจากผมเท่านั้นเพราะอะไรครับบางเพจเนี่ยเขาอาจจะหลอกเราให้โอนค่าใบรับรองค่าใบประกาศสินค้านะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือ เขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับประมาณ 300-500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก27กรัม จะผลิตแค่2ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็ก จะมี3ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ200กว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่500ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอส3คาร์ลอส4พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ100ถึง200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่8นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญร7นะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร5นะครับร5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดู ช้างในพานของร5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอย่างนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร4ร4จะคล้ายๆกับร5เลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนร9จำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 1 2 3 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ